เตรียมตักเลย เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้สายเบ็ดสู้กันก่อนอืมเออ เตรียมเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหโอ้โหพุ่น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 ไปทางท้ายพุ่น พุ่นพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปทางท้าย โอ้ ตักบันทึกตักบันทึกอือ ระวังมือโทรศัพท์ระวังอย่าให้มันรุดมือ พี่พี่พี่มาพี่ละ ทางท้ายพุ่นละ เออ เออเอา ยามเบ็ดคือเก่า อืม เดี๋ยวยามแต่ละหลังเอ้าก้อทางหลังนะ กดเลย โอ้พี่น้องเลย เช้ามื้อนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วฝนตกเมื่อคืนนี่ แต่ถ้าฝนตก มีหลุ่นอยู่ได้ยังมาเสา เพื่อที่ฮอดเปียก ก็ทิมทุนไว้ กลางน้ำเก่านี่แหละ นักทำไรเพื่อดึงขึ้นได้ หัวเรืออาจจะเป็นห่องเบิด เป็นแก้วฟันปลาเบิด ต้องดึง ผู้เดียวเบิ่งว่าดึงง่ายปานใด เขาลองนี่แหละ อืม ยกบ่ได้ ช่วงแรกมันสิถม ปล่อยมันไหลไปก่อน จังหวะมันก่อน โอ้ มันสิถมจะได้หมองนี่ก่อน ยามยากที่สุดคือช่วงแรก ต้องตูดไปอย่างเดียว ตูดไปอย่างเดียว ไป โถ่ นักมันขี้เหงื่อนี่ โอ้ขนาดใส่เหงื่อ วันนี้เหนียวๆเลยยัง ยังหลอนอยู่เว้ย อืมน้อยน้อย เบ็ดคือเจิดไปจังสิ เจิดไปดิ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ของบ่
ของอยู่บ่
แต่ว่ามันแหนนเจิดไปแต่ นี่เลย เตรียมตักเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้สายเบ็ดสู้กันก่อนอืมเออ เอาซ้ำเบ็ดหน่อยฮะ ปลาหน่อยเอาเบ็ดหน่อย เบ็ดหน่อยฮะปลาหน่อยฮะ อืม อืม ผลงานเมื่อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี้มีลุ้นเนี่ยวะ เฮ้ยเขียวมัน มันเหนียวแต่ว่า มันบ่ถกเลย มันบ่ถกเลยป่ะ
นี่คือจำได้ว่างันเกาะมันใส่
อืม กระยามัน ปลดบ่ได้เดี๋ยว จึงลบมาปลด จะแกะนี่ก่อน มันต้องมีขี้ มาว่าแขวมันคมเนี่ย เอาไปจกเข้าไปในปากมัน ถอยไปอีกเว้ย มันดีใจ ถึงบ่มีคันหินคือหมูกะหึอีกแล้วน้อยๆอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว เอาเอานั่งตรง ถอยออกไปอีกที่เจ้า เออ เอ้ย แหนนจึกอีกแล้ว เตรียมเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โอ้โอ้พุ่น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 ไปทางท้ายพุ่น พุ่นพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปทางท้าย โอ้ ตักมันถึกตักมันถึกอู้ ระวังมือโทรศัพท์ระวังอย่าให้มันรุดมือ พี่พี่พี่มาพี่ละ ทางท้ายพุ่นละ เออ เออเอาถ่ายไม่นำตักเป็นนำผู้ถ่ายก็ได้ปกติผู้ถ่ายต้องเป็นผู้อันนี้พี่เนาะ เป็นผู้นี้ผู้ตักบัดไปถึงมือหนึ่งถือถ่ายมือหนึ่งเลย
หมุนเตียวๆเลยกล่อง
กระยามันมันเอาได้จำตักได้จำมือเห็น อ่ะเก็บถอยออกไป อืมคืนอีกแล้ว จะได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ปลดโลด
อย่ามันปดมันเหนียวที่
เออค่อยๆปลด
ปากมันเหนียวเสีย พอ
อืม
นี่ตัวนึง
วางลงน้ำกัน
โอ้ เอ้ยสองตัวใหญ่เลย
ตัวลังใหญ่กว่า
ตัวลังใหญ่กว่าแหละ
โลไป
เออ ว้าวเกือบสองโลพอละ พอดีมองกี่ตัวพอดี กินอยู่ในหาดคือกันเว้ย ฝนตกแต่ปลามันจะกินเหนือเด้
ที่สอง
ห้องแรกสำเร็จนี่
วางโต๊ะ
ฮะบ่ห้องแรกสิมันถือ
เอ้า โอ้ผมแหนมไปโพโต๊ะขางกัน แหนมไปไกล
เสียแบ่งไม่ได้เสียแบ่ง คือเดี๋ยวเอาโปขึ้นเสียเรือ
ไล่มาถือกันครับ
อืม โอ้ย
หมุนติ๋วๆอยู่ปลาตัวใหญ่
ตกจึกๆนะแม่เนาะ
แทนที่อยู่ นิ่งๆแน่ปลา
โอ้ยเพียกมันหน่อยเนาะเออเอ็นมันหน่อย
โอ้ยหมุนจนหมุนติ๋วๆเลย
เห็นว่าเอ็นที่อยู่ ไฟออกไหมไฟออก เป็นได้คือเด็กเอาปูขึ้นเรือ เป็นได้คือเด็กเอาปูเรือ บ่แล้ววัดโมมานคือยังเห็นได้คู่มืออยู่วะ มาทางนี้บ่เป็นเรื่องไว้หน่อย เถือกอยู่ ถ้ากระถือกมือนี่ละ โอ้ยบ่เกินโลสองโลนี่ละ ฮะ ยามแล้วแหละ น่ะ ฝนตกมันก็ฮักกระถือกได้ใส่มานี่กระถือกอยู่ปลาถือกปลานางปลาตูน ฮะ เออ ใส่ใส่เบ็ดหน่อยเอา
เออเบ็ดหน่อยเลย
เบ็ดใหญ่บ่ไว้มันหลัก ฮะ เบอร์สิบสองสิบสามนี่แหละ เบอร์สิบสอง <laughs> เอาทำเบอร์สิบเอ็ดสิบสองไปนี่ก็พอ ปลามันตัวบ่คอใหญ่ดอกตัวละโลสองโลมันก็อยู่ โอ้มันท่านี่เป็นแต่ถือเนาะขี้เหนียวมันมีพ่อดี หูเนาะบ่ถือเฮ้ยอีกแล้วเมื่ออีกแล้ว เฮาบ่เอาตัวใหญ่นะถ้ารุ่นทำนี่ เออ โอ้ย ของแท้เลย
สามตัว
สามตัว โอ้ยบางนี่คืนนี้เลย โอ้ยตาย คืนนี้จะได้ป่ะนี่ จะปวดเป็ดก่อน
เย่
โอ้ยมีแต่คืน หักบ่
โอ้ยสีแดงไปเลย
เนี่ยมัน
ไม่ตกใจหัวโหลนวะ
เออ เอามันเปลี่ยนคนยามเด้ปกติมีแต่เจ้ายาม
อ๋อแหลมตกใจหัวโหลน
เออเปลี่ยนคนยามเว้ย เปลี่ยนคนยามมันก็เลย มันริ้วหาแต่ทีมันก็ใส่ได้เบิดออกไป
ย่าง แดดเพียงเพียง
เออมันแดดละบาดเลย เออ มันชุดละบ่อย
ย่างอีกห้องนึง
เออเอาลุ่นๆอีกห้องนึง
โอ้ยฝุ่นกับฝุ่นก็ยังแดดแต่กันอยู่เนาะ
ลุ่นอีกห้องนึง โอ้ย
ตายหมวกบ่ได้แห้งเอามาแสบบนหัวเลยนี่
เอ้ยห้องสุดท้ายเป็นไง ลาคำแพงเลยห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายเป็นได้ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายเป็นได้ห้องสุดท้าย บ่อยากเทิงผืนบ่ห้องสุดท้าย
ว่าแม่นเปียกตก
ถกก็สิจำได้แล้วเบ็ดมันบ่ใหญ่ แต่ถือว่าเพียกถกนี่ถือว่าเติมนึง โอ้เพียกมันฟูขึ้นเลยแท้นี่ บ่อยากเทิงผืนบ่จังว่า
คือบ่ตกลังอยู่ว่า ไปไกล
ห้องปลายฮะไปแต่ถือเนาะ ห้องนี่เพียกมันฟูแห้งบ่ บ่น่าสิเกี่ยวกันนะเว้ย
อยากตกไปกันกันเบิด
นี่มันห่างเลยนี่ เดี๋ยวจะอีพ่อเหงื่อบ่อยากร้อน
จังหวะมันหลอน นี่แหละมันช่วงป้าถือที่นี่
เหงื่อมันบ่อยากร้อนนี่แท้ อือแค่น้อยหลังสุดท้าย หลุดหลังสุดท้ายเฮา ตัวบ่ใหญ่ โอ้ยอีหยัง เออเอาเอากระยามัน เออแหกมันคือกันเลยว่ายาง โอ้อย่างน้อยมันก็ มาทางพี่ กินอยู่ข้างในเว้ย พยายามให้มันอยู่กลางเฟรมเด้อ เวลานะจะไป ตั้งตั้ง เก็บไปน้ำ ขากลาย เออ สุดเนาะ ยังไปได้อีกอยู่เลยนี่ เดี๋ยวแต่มาแต่ผุนก่อน แรงยามอีกขามหนึ่งเขาจังกัน อ่ะเสียบยังก่อนพี่น้องมานี่ ฮะรวบรวมผลงานพี่น้องบาทนี่ เขามาฟังแหละ มือนี้มีไข่แน่พอฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกกับปลาเพิ่นก็ขึ้นน้ำเลยปลาแข เดี๋ยวปลาแขสองสามตัวนี่ละ ครั้งแรกนะครับที่ได้เพียงเดียวนะครับสามตัว
เดี๋ยวติดดัง
สามตัวแล้วก็ปลา
ดังติดแถว
ปลายางตัวหนึ่ง นี่ อ่า เออ ทีมงานทีมงานทีมงานเขาฟังเลย เอออีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ทางนอกอยู่ ครับ อ่ะตัดจบหมองนี้เนาะเดี๋ยวเอาโชว์ผลงานกัน ก่อนที่ จบคลิปเฮาโอ้โห ครับครั้งแรกได้อพี่น้องนี่ ที่ได้ น้ำเพื่อนส่วนมากก็ได้เทอละโตส่วนมากฮะ ครับอ่าสำหรับบ่าวรัฐนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมให้กำลังใจนะครับ ครับวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำโขงคือเก่านะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ พบพ้อกัน คลิปต่อไปนะครับว่าที่ หาอยู่หากินคือเก่านี่แหละครับยามหลอบยามเบ็ดนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับไปถึงเมื่อแล้วครับ